อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 61 ครั้นเห็นท่าทีของหลัวเทียนเฉิง เจินเมี่ยวกลับเข้าใจได้อย่างประหลาดว่าเขาคิดอันใดอยู่ จึงลอบกอกตาไปมา ข้าย่อมต้องรู้ว่าท่านคุ้นเคยเส้นทางเป็นอย่างดี แต่ข้าเปลี่ยนที่พักแล้วรู้หรือไม่ เมื่อเห็นท่าทีตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนั้นของเขาแล้ว จึงเอ่ยขึ้นว่า ข้าย้ายไปอยู่ห้องปี้ซาในเรือนฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว ส่วนเฉินเซียงนั้นเป็นญาติผู้พี่กับญาติผู้น้องของข้าพักอาศัยอยู่ ซื่อจืออย่าไปที่นั่นจะดีกว่า อยู่ดีๆแท้ๆ นางคงมิอยากให้ญาติผู้พี่หรือญาติผู้น้องแต่งออกเรือนไปด้วยแน่ เช่นนี้เถิด หากหลัวซื่อจือจะดูจดหมายนั่นให้ได้ ข้าจะให้สาวใช้นำมันไปส่งให้ท่านเอง หลัวเทียนเฉิงส่ายหน้า ไม่ ข้าอยากไปดูด้วยตนเองดีกว่า เจ้าจำไว้แค่ว่าวันนั้นต้องอย่าลงกลอนหน้าต่างก็พอ เขาไม่อยากให้มันถูกส่งไปอยู่ในมือใคร หรือเกิดความผิดพลาดใดๆขึ้นอีก เจินเมี่ยวกวาดตามองเขาด้วยแววประหลาดคราหนึ่ง ซื่อจือ ท่านชอบปีนกำแพงลอดหน้าต่างเพียงนี้ ท่านย่าท่านทราบหรือไม่ ห้องปีซากับห้องตะวันออกของฮูหยินผู้เฒ่านั้น ห่างกันเพียงห้องโถงกั้น หากถูกคนพบเข้า ไม่มีทางถูกคนพบแน่ หลัวเทียนเฉิงเอ่ยด้วยความมั่นใจ เจินเมี่ยวเกือบจะย้อนถามไปว่า แล้วที่จิ่นเหยียนพบเล่า มันคืออันใดกัน นกเอี้ยงก้นลายตัวผู้งั้นหรือ หลัวซื่อจือ ท่านก็ทราบดีว่าหากถูกคนพบเข้า แล้วจะเกิดผลเช่นไร ต่อให้เป็นคู่มั่นกัน แต่นางก็คงขายหน้าไปทั่วเมืองหลวงอยู่ดีกระมัง ข้าบอกแล้วว่าไม่มีทางถูกคนพบเห็นแน่ ไม่ทราบด้วยเหตุใด เจินเมี่ยวกลับรู้สึกว่าหลัวเทียนเฉิงจะเน้นเสียงหนักกับคำว่าคนเป็นพิเศษ เมื่อขวางเขาไม่ได้จึงเอ่ยเสียงเรียบว่า เช่นนั้นข้าจะรอการมาเยือนของซื่อจือด้วยใจจดจ่อ หลัวเทียนเฉิงมองนางด้วยแววตาล้ำลึก วางใจ ข้าจะต้องไปอย่างแน่นอน หากจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เป็นเพียงแผนที่ทำให้เขาเข้าใจผิดจริง เช่นนั้นเขาก็คงต้องทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงมันแล้ว เจินเมี่ยวมองเงาร่างที่ก้าวเท้ายาวจากไปของหลัวเทียนเฉิง แล้วยกข้อมือตนขึ้นดู ก็เห็นรอยเขียวช้ำดังคาด เจ้าคนชั่วช้านั่น ทุกคราที่พบเขาล้วนไม่มีเรื่องดีเลยจริงๆ เช้าตรู่วันถัดมา ฮูหยินผู้เฒ่าก็ได้พาคนทั้งหลายไปจุดธูปไหว้พระขอพร เจินเมี่ยวคุกเข่าอยู่บนเบาะสีหยก เงยหน้ามองกลุ่มควันที่ลอยอวนอยู่ใต้ใบหน้า อันเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาของพระโพธิสัตว์ แล้วยกสองมือขึ้นประกบกัน พร้อมทั้งกล่าวอธิษฐาน ความปรารถนาที่หนึ่งคือขอให้ญาติพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ความปรารถนาที่สองคือขอให้แผ่นดินร่มเย็น ความปรารถนาที่สามขอให้ชีวิตของนางสงบสุขปลอดภัย ส่วนเรื่องการแต่งงานนั้น ในยุคที่สตรีต้องเชื่อสามเคารพสี่ บุรุษมีภรรยาสามอนุสี่ นางมิเคยคิดจะเรียกร้องอันใด ขอเพียงคู่หมั้นของนางมิเกิดเสียสติ แล้วบีบคอนางตายก็ดีเหลือเกินแล้ว วันเวลาที่แสนสบายนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว ยามนี้เป็นเวลาเช้าตรู่ของวันที่สามแล้ว คนทั้งหลายต่างเก็บข้าวของ เตรียมตัวไปกล่าวอำลาท่านเจ้าอาวาส ประตูของวัดหวารั่วถูกเปิดออก เจินเมี่ยวหันหน้ากลับไปมองคราหนึ่ง เณรน้อยยื่นหน้าออกมามองดูนาง แล้ววิ่งตามหลังมา สีกา นี่เป็นของขวัญเพื่อแสดงคำขอบคุณของข้า เอ๊ะ เจินเมี่ยวประหลาดใจยิ่ง แล้วมองลูกปัดเล็กๆบนฝ่ามือนั้น เณรน้อยหยิบลูกปัดนั้นขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง แล้วชี้ให้เจินเมี่ยวดู สีกา ลูกปัดแห่งธรรมนี้สลักเนื้อหาในคัมภีร์สัทธธรรมปุณฑริกสูตรเอาไว้ สีกาต้องเก็บรักษาให้ดีรู้หรือไม่ เจินเมี่ยวยิ้มเล็กน้อย ขอบคุณท่านเณรน้อยมาก ข้าจะรักษาไว้อย่างดี เณรน้อยหันไปยิ้มให้หันเกอ เกาศีรษะอันโล่งเตียนของตน แล้วหมุนกายวิ่งเข้าไปในวัด ประตูวัดเก่าแก่ค่อยๆปิดลง ภายใต้แสงแดดอันสดใส รถม้าสองคันก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ห่างออกจากวัดเก่าพันปีนั้นไปเรื่อยๆ ครั้นคนกลุ่มนี้ไปถึงจวน ฮูหยินใหญ่สกุลเจียง ก็ได้กล่าวรายงานเรื่องราวต่างๆภายในจวนที่เกิดขึ้น2วันนี้ ให้ฮูหยินผู้เฒ่าทราบ กระทั่งทุกคนกลับไปหมดแล้ว จึงเอ่ยกับฮูหยินผู้เฒ่าว่า ฮูหยินผู้เฒ่า ก่อนหน้านี้ที่ท่านได้หาอนุภรรยาไว้ให้นายท่านสาม ท่านว่าควรรับเข้าจวนวันใดเจ้าคะ ฮูหยินผู้เฒ่าลูบลูกปัดแห่งธรรมบนข้อมือตน แล้วส่ายหน้าพลางเอ่ยว่า ช่างเถิด ข้าไปคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว แม้จะหาอนุที่ดีงามให้เขา แต่อนุที่ดีมีฐานะสูงนั้น เกรงว่าคงมิอาจควบคุมได้ง่ายนัก และคงกลายเป็นภัยร้ายในที่สุด เจ้ามอบเงินให้บ้านนั้นสัก20ตำลึง แล้วยกเลิกเรื่องนี้ไปเสีย เราค่อยซื้อสตรีสักคนที่ว่านอนสอนง่าย รูปโฉมงดงามสักหน่อยมาแทน ใช้เงินมากหน่อยก็มิเป็นไร ที่สำคัญคือต้องเป็นผู้มีความรู้ และสามารถกำราบนายท่านสามมิให้เขาออกไปก่อเรื่องข้างนอกอีกได้ เจ้าค่ะสะใภ้ทราบแล้ว เจินเมี่ยวหาข้ออ้างให้อาหลวนไปนำกล่องเครื่องประดับของนางมา กินอาหารค่ำยังมิทันอิ่มดี ก็รีบกลับไปที่ห้องปี้ซาแล้ว ปลอ อาเมาอาโก มักนำมาใช้เปรียบเปรยว่าเป็นผู้ใดก็ได้ไม่เลือกหน้า เมาแปลว่าแมว โก่แปลว่าสุนัข เมื่อเจินเมี่ยวยืดเส้นยืดสายและฝึกซ้อมหมัดมวยที่นางอุ๋ยเคยสอนเสร็จไปหนึ่งกระบวนท่าแล้ว นางก็เข้าไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่นานจึงคลุมศีรษะที่เปียกชุ่มนั้นเดินออกมา ไปเสาและอาหลวนต่างหยิบผ้าคนละผืนเข้าไปเช็ดผมให้นาง คุณหนู ยามนี้อากาศเย็นลงแล้ว วันหลังท่านเปลี่ยนไปฝึกตอนกลางวันจะดีกว่า ยามค่ำเย็นชื้น ผมแห้งยาก ถึงครานั้นเกรงว่าท่านจะปวดศีรษะเอาได้ อาหลวนเอ่ยเตือน เจินเมี่ยวถอนหายใจออกมา อย่างไรที่นี่ก็เป็นเรือนของฮูหยินผู้เฒ่า มิใช่สวนเฉินเซียง ตอนกลางวันคนเดินไปมาจะสะดวกที่ใดกัน พอแล้ว ข้าจะฝึกคัดอักษรสักครู่ ผมก็แห้งเกือบสนิทแล้ว พวกเจ้ากลับไปพักเถิด ไปเสาหยิบหวีขึ้นมา คุณหนู บ่าวจะช่วยหวีผมให้ท่านก่อน รบกวนพี่ไปเสาแล้ว คุณหนูให้เกียรติบ่าวเกินไปแล้ว การปรนนิบัติคุณหนูเป็นหน้าที่ของบ่าวเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวพันคิดได้ว่าฮูหยินผู้เฒ่าได้มอบไปเสาให้ตนเองแล้ว หากแสดงท่าทีเกรงใจเกินไปคงไม่เหมาะสม จึงพยักหน้าอย่างเห็นคล้อยตาม ไปเสาเริ่มหวีผมให้เจินเมี่ยว เวลาผ่านไปเพียงหนึ่งเค่อ มุมปากอันแข็งค้างของเจินเมี่ยวจึงเอ่ยขึ้นว่า ไปเสา ข้าคิดว่าผมคงลื่นสลวยมิพันกันแล้ว มือที่ขยับเคลื่อนไหวของไปเสานั้นมิได้หยุดลงแต่อย่างใด แต่ก่อนหากบ่าวหวีผมให้ฮูหยินผู้เฒ่า อย่างน้อยต้องหวีให้ได้1,000 ครั้งเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวเหลือบมองท้องฟ้า แล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มแข็งค้าง ไปเสา เจ้าดู ยามนี้ก็มืดแล้ว ข้ายังต้องฝึกคัดอักษรอีก การหวี1,000 ครั้งนั้นก็งดเว้นเสียเถิด ไปเสาเผยสีหน้าเศร้าเสียใจออกมา ฮูหยินผู้เฒ่าบอกว่าต้องปรนนิบัติรับใช้คุณหนูให้ดี อย่างที่ปรนนิบัติท่าน คุณหนูรังเกียจว่าบ่าวปรนนิบัติรับใช้มิดีพอกระมัง เจินเมี่ยวอดกุมขมับมิได้ เพราะไปเสาถูกทำลายรูปโฉม ทำให้อ่อนไหวง่าย นางอย่าได้ไปยั่วยุไปเสาจะดีกว่า เจินเมี่ยวหัวเราะเสียงแห้งคราหนึ่ง ไปเสา หวีผมหลายคราถึงเพียงนั้นมิกลัวว่าผมจะร่วงหมดดอกหรือ ไม่มีทางเจ้าค่ะ คุณหนูดูฮูหยินผู้เฒ่าได้ อายุปูนนี้แล้ว ผมกลับยังคงดกหนา ผมขาวก็น้อยกว่าฮูหยินผู้เฒ่าท่านอื่น เพราะการหวีผมเช่นนี้นั่นเอง ได้ยินฮูหยินผู้เฒ่าเล่าว่า วิธีนี้ไท่เฟยทรงบอกกล่าวเอาไว้ ตั้งแต่ยังเป็นสาวแรกรุ่น เจินเมี่ยวแทบพ่นโลหิตออกมา ความยิ่งใหญ่ของไท่เฟยยังคงตามหลอกหลอนนางไปทุกที่จริงๆ ไท่เฟยช่างปราดเปรื่องยิ่งนัก ไปสาวพยักหน้าอย่างเห็นด้วย วิธีนี้ของไท่เฟยนั้นดีจริงๆเจ้าค่ะ ต่อไปบ่าวจะหวีผมให้คุณหนูทุกเช้าค่ำ เช้าค่ำ เจินเมี่ยวส่ายหน้าอย่างตระหนก หวีจึงติดอยู่ในผม เจ็บเสียจนต้องซูดปาก ไปเสารีบแกะออกให้นางอย่างระมัดระวัง เจ้าค่ะ เช้าค่ำครั้งละพัน เจินเมี่ยวรู้สึกดั่งมีสายฟ้าผ่าแสกลงบนใบหน้านางกระนั้น ผมของนางทั้งยาวและหนา หากหวีพันครั้งต้องใช้เวลาถึง2 เค่อ รวมทั้งจัดทรงผม ปักปิ่น เครื่องประดับผมต่างๆอีก เช่นนั้นมิต้องเสียเวลากับเรื่องนี้ไปถึงครึ่งชั่วยามเลยหรือ ยามค่ำก็ต้องหวีอีกพันครั้ง ไปเสา ความจริง ผมข้านั้นหนาเหลือเกิน ข้ามิกลัวมันร่วงขาด คุณหนูรังเกียจว่าบ่าวปรนนิบัติได้ไม่ดีใช่หรือไม่เจ้าคะ ไปเสาเอ่ยถามอย่างทุกข์ระทม เจินเมี่ยวหันหน้าหนีอย่างไม่สบอารมณ์ พันครั้งก็พันครั้งเถิด หลัวเทียนเฉิงที่รออยู่นอกหน้าต่างนั้น แทบจะระเบิดโทสะออกมาแล้ว เขารีบร้อนมา เพื่อขอดูหลักฐานที่สำคัญอย่างยิ่งชิ้นนั้น สตรีหน้าตายนั่นมิใช่บอกว่าจะรีบไล่สาวใช้ออกไปโดยเร็วหรอกหรือ แต่นางกลับยังคงหวีผมอยู่อย่างเชื่องช้า นางเจตนากระมัง ในที่สุดเจินเมี่ยวก็อดทนจนหวีผมเสร็จ นางจึงรีบไล่คนออกไปทันที ไปเสา ลำบากเจ้าแล้ว รีบกลับไปพักผ่อนเถิด ข้าจะฝึกคัดอักษรเสียหน่อยค่อยนอน อาหลวนได้เตรียมพู่กันและกระดาษไว้ให้นานแล้ว จึงเอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า คุณหนู บ่าวฝนหมึกให้ท่านเองเจ้าค่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง วันนี้ข้าอยากคัดอักษรคนเดียวเงียบๆ2 วันที่ไปค้างแรมในวัดทำให้ข้ารู้สึกสงบและเข้าใจอะไรขึ้นมาก หากมีคนอยู่ด้วย เกรงว่าจะทำลายสมาธิข้าได้ ไปเสาและอาหลวนจึงลุกออกไปพร้อมกัน เจินเมี่ยวผ่อนลมหายใจโล่งอก ลุกขึ้นเดินไปที่ริมหน้าต่าง นางยกตู้ปลาที่วางอยู่ตรงนั้นออก แล้วเปิดหน้าต่างขึ้น ลมเย็นพัดโชยมา อาภรณ์สีพื้นสะบัดต้อนรับสายลม ผมยาวถึงเอวปลิวสยายดุจปูพรม ครั้นภาพอาภรณ์สีพื้น ผมดำขับ และใบหน้าดุจภาพวาดนั้น ตกอยู่ในสายตาของหลัวเทียนเฉิง เขาเองก็อดตกตะลึงในความงามนี้มิได้เช่นกัน แต่ต้องรีบขับไล่ความคิดที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั้นออกไปโดยไว หลัวเทียนเฉิงปรากฏกายขึ้น แล้วกระโดดเข้าไปทางหน้าต่างอย่างคล่องแคล่ว ไร้ซุ้มเสียง เจินเมี่ยวผ่อนลมหายใจโล่งอกออกมา ของเล่า หลัวเทียนเฉิงเอ่ยปากถาม ท่านตามข้ามา เจินเมี่ยวพูด พลางเดินนำเขาไปที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เวลานี้พลันได้ยินเสียงอาหลวนดังขึ้น คุณหนู บ่าวจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ท่านก่อนเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวนิ่งอึ้งไปในทันใด ได้แต่จ้องมองหลัวเทียนเฉิงอย่างโง่งม หลัวเทียนเฉิงคว้าข้อมือของเจินเมี่ยว แล้วลากเข้าไปในห้องนอน อย่างมิพูดพร่ำทำเพลงใด ครั้นเห็นเตียงต่างหลังใหญ่ สลักลายบุปผางามนั้น หลัวเทียนเฉิงก็ลากเจินเมี่ยวลงไปนอน อย่างไม่ลังเลสักนิด แล้วดึงผ้าห่มปักลายสตรีเก็บดอกบัวขึ้นมาคลุมร่างทั้งสองไว้ พลางเอ่ยถามอย่างข่มกั้นโทสะว่า มิใช่พูดคุยกันดีแล้ว ว่าข้าจะมา แค่สาวใช้คนหนึ่ง เจ้ายังไล่ไปไม่ได้ เจินเมี่ยวก็กัดกุ้มไม่ต่างกัน ท่านกระโดดเข้ามาเร็วเกินไป รู้หรือไม่ ข้ายังมิทันได้ไล่ด้วยซ้ำ อาหลวนอุ้มผ้านวมเดินเข้ามา เห็นผ้าม่านสั่นไหวเล็กน้อย แต่กลับมิเห็นแม้แต่เงาของเจินเมี่ยว จึงเดินเข้าไปในห้องนอน พลางเอ่ยว่า คุณหนูมีฝึกคัดอักษรแล้วหรือ ผ้าปูที่นอนใหม่ยังมิได้เปลี่ยนเลยเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวรีบบอกไปว่า เดินทางมาไกลปานนี้ ข้ารู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน จึงไม่ฝึกแล้ว อาหลวน ข้านอนแล้ว เจ้ามิต้องเปลี่ยนหรอก อาหลวนยืนลังเลอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง ก็ได้เจ้าค่ะ เจินเมี่ยวสบตากับหลัวเทียนเฉิง ต่างผ่อนลมหายใจโล่งอกด้วยกันทั้งคู่ พลันได้ยินอาหลวนเอ่ยขึ้นอีกว่า คุณหนู ชิงเกอติดตามท่านไปวัดหวารั่ว หลายวันนี้คงเหนื่อยไม่น้อย บ่าวจึงบอกนางว่าวันนี้จะมาเฝ้าเวรยามเองเจ้าค่ะ เฝ้าเวรยาม หลัวเทียนเฉิงถลึงตามองเจินเมี่ยว ใบหน้ายิ่งมืดดำมากขึ้นไปอีก เจินเมี่ยวรีบเอ่ยว่า อาหลวน ก่อนหน้านี้ข้าก็บอกแล้วว่าพวกเจ้ามิจำเป็นต้องมาเฝ้าเวรยามอันใดมิใช่หรือ อาหลวนกอดผ้านวมยืนอยู่ตรงนั้น คุณหนู พี่ไปเสาบอกว่าการเฝ้าเวรยามเป็นหน้าที่ของบ่าว มิอาจละเลยกฎระเบียบ เพียงเพราะความเมตตาของคุณหนู บ่าวนำผ้านวมมาแล้ว แค่ปูที่นอนตรงใต้เท้าท่านก็เป็นอันเรียบร้อยเจ้าค่ะ ใต้เท้า ปูที่นอน ครั้นหันมองบุรุษข้างกายตน เจินเมี่ยวก็อยากจะวิ่งชนกำแพงเหลือเกิน ท่านย่า หากทราบล่วงหน้าว่าพลังการทำลายล้างของไปเสาจะมากมายถึงเพียงนี้ ให้หลานออกเรือนก่อน ค่อยรับนางมาได้หรือไม่ ในหมู่สาวใช้ อาหลวนนั้นเป็นผู้รู้กฎเกณฑ์ที่สุด เจินเมี่ยวมิเอ่ยวาจา นางก็ยืนอยู่ตรงนั้น รอคำสั่งจากเจินเมี่ยว เจินเมี่ยวรู้สึกโชคดียิ่ง ที่ผู้เข้ามามิใช่ชิงเกอ มิเช่นนั้นคงเดินมาถึงตัวนางตั้งแต่เข้ามาในห้องแล้ว อาหลวน ยามนี้อากาศเย็น เจ้าเป็นเพียงสตรี หากนอนบนพื้นต่อไป คงต้องเจ็บไข้ได้ป่วยแน่ เรื่องนี้ข้าไม่ยินยอมโดยเด็ดขาด อาหลวนมองหน้ามองหลัง แล้วอุ้มผ้านวมหันกายกลับไป เช่นนั้นบ่าวจะไปนอนบนเก้าอี้ตัวยาวด้านนอกเจ้าค่ะ ครานี้เจินเมี่ยวมิอาจพูดอันใดได้อีก มิเช่นนั้นอาหลวนคงต้องสงสัยเป็นแน่ จึงได้แต่ร้องอืมตอบรับคำอย่างไม่เต็มใจนัก หลัวเทียนเฉิงกับหน้าดำปานก้นหม้อ ขยับเข้าชิดริมหูนาง เอ่ยอย่างเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันว่า
นางนอนอยู่ด้านนอก แล้วข้าจะทำอย่างไร
ครั้นมองใบหน้าที่อยู่ใกล้เพียงคืบ เจินเมี่ยวก็หน้าแดงขึ้นมาโดยพลัน แค่หัวสุกร แค่หัวสุกรเท่านั้น เจินเมี่ยวหลับตาแล้วบ่นพึมพำออกมา ครั้นลืมตาขึ้นก็เห็นแววสังหารของหลัวเทียนเฉิง
ขออภัยด้วย ข้าได้ยิน
อาหลวนได้ปูที่นอนให้ตนเรียบร้อยแล้ว จึงเอ่ยอยู่อีกด้านว่า คุณหนู บ่าวเห็นข้อมือท่านมีรอยเขียวช้ำ จึงหยิบยามาจะทาให้ท่านสักหน่อยเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวตกใจจนเกือบร่วงจากเตียง จึงรีบพูดพางไอออกมาโดยแรงว่า อย่าเข้ามา ข้าจะออกไปเอง นางลงจากเตียงทั้งอธิบายไปพางว่า ยานวดนั้นกลิ่นแรงยิ่ง ประเดี๋ยวทำให้ห้องมีแต่กลิ่นยา ทว่ามือกลับถูกรั้งเอาไว้ นางหมุนกายกลับไปถามโดยไร้ซุ้มเสียง
จดหมาย
หลัวเทียนเฉิงขยับปากโดยไม่ส่งเสียง เจินเมี่ยวพยักหน้า ใส่รองเท้าแล้วเดินออกไป อาหลวนมิใช่คนพูดมาก เพียงแค่นวดยาให้เจินเมี่ยวอย่างใส่ใจ มิได้เอ่ยถามถึงที่มาของรอยเขียวช้ำนี้แต่อย่างใด เจินเมี่ยวจึงนับว่าโล่งอกได้เสียที นางลุกขึ้นเดินไปที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ข้าจะไปหยิบปิ่นสักอัน มาเกล้าผมขึ้นเสียหน่อย ผมยาวเกินไป จึงนอนทับอยู่เรื่อย นางหยิบจดหมายที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดขึ้นมาอย่างไร้ซุ้มเสียง แล้วหมุนกายเดินเข้าไปในห้องนอน ครั้นมายืนอยู่ข้างเตียงแล้วกลับลังเลขึ้นมา เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นไปเพราะความฉุกละหุก แต่ยามนี้บนเตียงยังมีบุรุษร่างใหญ่ผู้หนึ่งนอนอยู่ หากต้องปีนขึ้นไปหาเขา ก็จำต้องใช้ความกล้าอย่างยิ่งแล้ว จิตใจของหลัวเทียนเฉิงในยามนี้ล้วนจดจ่ออยู่ที่จดหมาย ครั้นเห็นเจินเมี่ยวยืนเหม่ออยู่ข้างเตียง จึงดึงนางล้มคว่ำลง แล้วเอ่ยเสียงกดต่ำออกมาว่า
จดหมายเล่า
เสียงเพี้ยดังขึ้น เจินเมี่ยวตบหน้าเขาไปทีหนึ่ง ตามสัญชาตญาณ หลัวเทียนเฉิงกลับควบคุมตนเองได้ดีกว่า เขามิได้ส่งเสียงใด เพียงถลึงตามองเจินเมี่ยวด้วยโทสะ เจินเมี่ยวเบนสายตาลงต่ำ หลัวเทียนเฉิงมองตาม จึงพบว่าหน้าอกด้านหนึ่งของนางนั้นเบียดอยู่บนท่อนแขนข้างหนึ่งของเขา หลัวเทียนเฉิงค่อยๆผลักนางออก เขาเองก็รู้สึกว่าถูกล่วงเกินเช่นกัน มิได้รู้สึกถึงอันใดเลยสักนิด รู้หรือไม่ ชาติที่แล้วมิได้เป็นเช่นนี้เสียหน่อย แค่แค่คิดไกลเกินไปแล้ว คุณหนูเป็นอันใดหรือเจ้าคะ มียุงตัวหนึ่งข้าตบมันตายแล้ว เจินเมี่ยวพบว่าวาจาโป้ปด พูดบ่อยเกินไปก็จะคล่องปากเช่นนี้เอง นางหยิบจดหมายออกมาจากแขนเสื้อ ส่งให้หลัวเทียนเฉิงด้วยใบหน้าดำคล้ำ หลัวเทียนเฉิงรับจดหมายนั้นมา ทว่ามิได้เปิดดูในทันที เอาแต่จ้องมองเจินเมี่ยว ท่านทำอันใดอยู่ จะดูจดหมายหรือไม่เล่า เจินเมี่ยวเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาอย่างที่สุด หลัวเทียนเฉิงจึงก้มหน้าลง ค่อยๆอ่านเนื้อหาในจดหมายอยู่เงียบๆ สิ่งที่เห็นคืออักษรอันคุ้นตา เงียบอยู่นาน หลัวเทียนเฉิงจึงยิ้มขมขื่นออกมา เขาลืมได้อย่างไร อารองผู้แสนดีนั้น เป็นคนจับมือเขา หัดคัดอักษรมาตั้งแต่เยาว์วัยแท้ๆ ที่แท้ สตรีที่เขามองว่าเสนอตัวเข้ามาในอ้อมกอด เพื่อไต่ปีนขึ้นสู่อำนาจบารมีนั้น ในสายตาอีกฝ่าย เขาก็เป็นบุรุษที่เชื่อถือมิได้ ไร้หัวใจอย่างสิ้นเชิงเช่นกัน ในชาติก่อนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายเท่าใด ที่เขายังมิอาจมองให้ทะลุปรุโปร่ง ครั้นมองไปที่เจินเมี่ยว หลัวเทียนเฉิงพลันรู้สึกสับสนขึ้นมาอย่างที่สุด แต่ก่อนเขารู้สึกว่าสตรีผู้นี้ไร้ยางอาย จนมิอาจใช้ยาชนิดใดรักษาได้ แต่ยามนี้เขาคงต้องยอมรับว่าต้นสายปลายเหตุในคราแรกเริ่มนั้น เกิดมาจากเขาเอง คุณหนูสี่สกุลเจินก็แค่เป็นผู้ที่อารองของเขาเลือกไว้แล้วเท่านั้น หากมิใช่นางก็คงต้องมีคนอื่นอยู่เช่นเดิม แต่ความเย็นชาเฉยเมยของเขานั้นเป็นสาเหตุให้นางคบชู้สู่ชายจริงๆหรือ ครั้นเห็นสีหน้าสับสนของหลัวเทียนเฉิง เจินเมี่ยวจึงลอบบิดเบ้ปากตน จบกัน คู่หมั้นของนางคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกแล้ว นางขยับไปด้านข้างอย่างไม่รู้ตัว น่าเสียดายที่เตียงนี้แม้จะกว้าง แต่นั่นสำหรับเพียงคนคนเดียว หากสองคนนอนเบียดอยู่ด้วยกัน ไหนเลยจะมีที่ให้ขยับหนีได้ แค่เจินเมี่ยวขยับตัว ร่างทั้งร่างก็ร่วงหล่นลงไป แต่หลัวเทียนเฉิงตาไวมือไว จึงคว้านางเอาไว้ได้ทัน เขาเอ่ยเหยาะหยันเสียงต่ำว่า
ตัวโง่งม หากมิได้เรียกสาวใช้เจ้าเข้ามา เจ้าคงมิหยุดใช่หรือไม่ แต่ข้าก็ไม่ถือสาดอก
ท่านยังพูดเช่นนี้อีก จดหมายฉบับนี้ ท่านกล้าพูดหรือไม่ ว่าท่านมิได้เขียน เจินเมี่ยวเอ่ยตอกย้ำ พลางยื่นมือออกไปหยิกที่แขนหลัวเทียนเฉิงโดยแรงคราหนึ่ง อย่างไรเขาก็ไม่กล้าส่งเสียง หลัวเทียนเฉิงเงียบเสียงดังคาด ผ่านไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยถามว่า
หากข้าบอกว่า จดหมายนี้ ข้ามิได้เขียนจริงๆ เจ้าจะเชื่อหรือไม่
เชื่อดีหรือไม่ เจินเมี่ยวมองในตาดุจศิลาดำทะมึนคู่นั้น ภายในระบายด้วยสีหมึกเข้มบ้างอ่อนบ้าง คล้ายปิดบังความในใจเอาไว้มากมาย มิยินยอมให้ผู้ใดล่วงรู้ นางเชื่อ แม้จะมีความทรงจำอันเลวร้ายกับคนตรงหน้านี้มามากมาย แต่สำหรับเรื่องนี้นางกลับมั่นใจว่าเขามิได้พูดปด
ช่างเถิด
หลัวเทียนเฉิงยิ้ม แล้วค่อยๆพับจดหมายฉบับนั้นไว้ เจินเมี่ยวกระตุกเสื้อของเขาคราหนึ่ง หลัวเทียนเฉิง ข้าเชื่อ มิใช่หลัวซื่อจือ แต่เป็นหลัวเทียนเฉิง หลัวเทียนเฉิงไม่ทราบเหตุใด ตนจึงเข้าใจความหมายของนาง ที่นางเชื่อคือเขาคนนี้ ใจพลันอ่อนยวบ ดุจมีขนนกปัดผ่านไปกระนั้น
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ